ครับ
ดราม่าที่เกิดขึ้นกับร้านปังชาเนี่ยบางคนบอกไม่กินเลยนะ
อืมใช่
บางคนเขาแบบถึงแบบไม่กินขณะที่ร้านที่ถูกฟ้องอ่ะ
ๆ ๆ ครับ
ขายดีแน่นเลยเขาบอกต้องจ้างพนักงานเพิ่ม
แน่นเลยไหม? <chuckles> โอ้โฮ
ต้องซื้อของมาเพิ่ม
ครับ
ขายดีเลยที่เชียงราย ประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะจากการที่ไปฟ้องร้อง หนึ่งร้อยสอง
อืม
ล้านเนี่ยนะคะเจ้าของร้านลูกไก่ทองเขาก็เปิดใจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อวานนี้บอกว่าต้องขอโทษนะที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการสื่อสารของร้านจนทำให้มีกระแสสังคมค่อนข้างหนักเลยแหละ
โอ้ อืม ครับ
ขอโทษร้านปังชาเชียงราย แล้วก็ร้านทางช้างเผือกด้วย นอกจากจะขอโทษร้านทั้งสองแห่งแล้วก็ขอโทษประชาชนทุกคนด้วยนะคะค่ะ
อันนี้ท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาออกมายืนยันด้วยตัวเองนะฮะ
อืม
ย้ำว่าร้านอื่นใช้คำว่าปังชาขายน้ำแข็งไสชาไทยได้ แล้วก็เนี่ยให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ว่าจะจดอะไรก็ตาม
อืม
ก่อนจะสื่อสารออกไปอะไรก็ตามเนี่ยศึกษากฎหมายให้ดีก่อน
อืม
เพราะไม่งั้นเองผลเสียเนี่ยมันอาจจะเป็นกระแสตีกลับมายังแบรนด์แบบรุนแรงแบบนี้ก็ได้
อืม